สวัสดีครับ <laughs> ว่ายสวยจัดครับวันนี้ ไม่มีที่เอาวัวไปลงนะครับต้องมาลงไว้ที่ตลาดก่อนครับ เริ่มขยับขยายกันบ้างแล้วครับพี่น้อง มาดูวัวกันครับในห้อยอาร์ตขายไป3ตัวนะครับชุดนี้ตัวนี้ครับเท่าไหร่
32,000
32,000 ราคา ขายแล้ว
ขายไปแล้ว
นี่ราคาขายแล้วนะครับ นี่คือราคาวัวขายแล้วครับวัวมีลูกอย่างเนี้ย
หัวสาว
วัวสาวครับวัวนาง ท้องว่างเนาะทับยัง
ยัง
เนาะนี่32,000ครับ แล้วก็วัวนางตัวนี้อีกตัวหนึ่งเท่าไหร่อาร์ต
25,000
25,000 คือราคาขายแล้วนะครับ แล้วตัวนี้ครับบะมั่นสีแดงหัวโล้น
25,000
25,500 ครับแพงกว่าตัวนี้เพราะว่า แพงกว่าเพราะว่าอะไรอาร์ต
สีมันโดนใจ
เพราะว่าสีแดงโดนใจถูกตาต้องใจเหลือเกิน ย้ำราคากันอีกทีนะครับตัวนี้ 32,000 ตัวนี้ 25,500 ตัวนี้ 25,000 ราคาขายแล้วครับผม แล้วมาดูด้านหลังครับที่ยังไม่ได้ขายครับเปิดราคาให้เลยครับ ระวังนะครับมันเอาคนบ้างครับ เป็นตัวเมียนะครับ
มันฮึดคนครับมันเอา
มันฮึดคนครับตัวนี้ตัวไหนตัวนี้เหรอ
ตัวในน่ะ
ตัวไหนเป็นบามันเป็นเนื้อเหรอขายเป็นเนื้อใช่ไหม
เนื้อมันเปรี้ยว
ฮะ
มันเปรี้ยวขายเนื้อ
ตีราคาเนื้ออย่างเดียวครับแบบนี้ราคาเนื้อเท่าไหร่อาร์ต
ร้อง 35,000ครับ
ร้อง 35,000 นะครับราคาร้องราคาเนื้อร้อง 35,000 ครับ
นี่ในคู่กับตัวนี้ร้อง 65,000
คู่กับชาโรเล่ตัวนี้ครับมีลูกไหมเนี่ย
ไม่มีหัวสาวเนื้อเหมือนกันนะ
นั่นสายเนื้อเหมือนกัน 65,000 2 ตัวครับ ไล่ไปอีกครับไปคู่อีกครับ2 ตัวนั้น 65,000 ครับ บาร์มันกับชาโรเล่ไปคู่กันแล้วนะครับ เดินไปดูอีกครับพี่น้อง ตัวไหนครับ ตัวนี้
ตัวนี้แม่ลูก
มีลูกไหมลูกตัวไหน
นี่ครับ ลูกตัวเช้าเล่หัวล้นเข้าไปในแล้ว เอาตัวนี้ก่อนนะ
เอาตัวนี้เท่าไหร่ครับ
23,500ให้เช้าเลย
23,500 ราคาร้องครับ นี่เป็นเล่มั่นเนาะ
เล่มันครับ
เล่มั่นนะครับหัวโล้นมีสะดือสวยครับ 23,500 ราคาร้องครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้ครับราคาเท่าไหร่ครับ
26,500ครับ
26,500 ราคาร้องครับ ไล่มาดูได้ไหมอาร์ต ตัวนี้สำหรับไปเลี้ยงไล่ทุ่งนะครับเลี้ยงกลางน้ำนี่พี่น้องบามันสีแดงสวยตัวนี้ตัวผู้ ตัวเดียว ตัวนี้เท่าไหร่อ๋อตัวนี้คู่มันเนาะเป็นเนื้อเนาะ อันตรายหน่อยครับมันมีตัวเอาคน นี่นะครับนี่นะครับ
ไม่ทราบชื่อ
23,500ราคาร้องสวย สวยอนาคตครับอนาคตตัวเมียสวยครับ ตัวไหนครับ
ตัวนี้
ตัวนี้ครับนี่เขาเดๆอยู่นี่ท้องมั้ยเนี่ยวัวสาว
หัวสาวครับ
เท่าไหร่ครับ
ลองไว้29,000ครับ
29,000ราคาร้องครับราคาร้อง ตัวนี้ครับตัวผู้
ตัวนี้ร้อง32,500ครับ
ตัวผู้เนี่ย
ตัวผู้ชาโลเล่
32,500ราคาร้องครับคอตรงดีครับลำตัวยาวจัด คอตรงลำตัวยาวครับนี่คู่แม่ลูกครับ
ตัวนี้แม่
เดี๋ยว นี่แม่หัวโล้นครับลูกก็หัวโล้นด้วยไหมลูกตัวผู้ตัวเมีย
หัวร้อนหัวร้อนลูกตัวเมียครับ
ลูกเป็นตัวเมียครับ ราคาครับ
40,000ครับ
40,000ร้อง40,000ให้ลูกสวยแข้งขาใหญ่ครับ ลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วประมาณ
ลูกตัวที่หนึ่ง
ลูกตัวแรกเลยครับลูกตัวแรก โอ้ตัวนี้มันเปรียว นี่ครับเพื่อพี่น้องนะครับเอาสักหน่อยครับ ไม่ได้เปิดราคากันนานแล้วตัวนี้เอามาดูตัวนี้ แม่ลูกครับแม่ท้องว่างเนาะ
ท้องว่าง
โอ้ลำตัวยาวดีจัง
เอ้แม่ทับมาแล้วแต่ยังไม่ผ่านรอบ
ทับมา
พ่อฝูงทับพ่อเดียวกับตัวลูกมันนี่
อ๋อ ทับมาแล้วแต่ยังไม่ผ่านรอบ พ่อเดิมก็เป็นน้องตัวนี้ดิ
ใช่
ในท้องก็ถ้าท้องก็จะเป็นน้องตัวนี้
ใช่พ่อเดียวกันแม่เดียวกันเลย
นี่ ครับผม นี่เป็นตัวเมียนะครับแม่ลูกครับแข้งขาใหญ่ครับ นี่ตัวผู้ก็สีแดงก็ใช้ได้ของโล้นใช้ได้ นี่ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย อันตรายนี่ก็ตัวผู้30,000เท่าไหร่
32,000
32,000ย้ำกันอีกทีนะครับ
อันนี้
ทวนกันไว้อันนี้คู่
ตัวนู้น65,000
นี่ราคาเนื้อ65,000คู่กันนะคู่กับตัวบามันขาวนู่นนะ
ตัวเปียว
ตัวเปียวนู่น
ตัวนี้29
นี่29,000ราคาร้อง เอาแถมให้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้ขาย
ขอดูอีกตัวหนึ่ง เป็นราคาขายแล้ว
ครับ
ฟันแท้กี่ซี่ครับ
น่าจะครบครับ
ฟันแท้น่าจะครบแล้วครับ
ขายไม่ขุนนะ
ขายเป็นวัวเข้าขุนนะครับมีตราเรียบร้อยเนี่ย หัวโล้น ไปเข้าขุนนะครับ มันสัญลักษณ์ของอะไรเนี่ยอามรู้ไหมเนี่ย วัวตากเนี่ย เป็นวัวของภายในจังหวัดตากเนี่ยนะครับฟาร์มอะไรก็ไม่แน่ใจ
เลือดร้อยตาก
<laughs> ใช่เลย
ใช่
อาจจะพูดไปเรื่อย
ฟาร์มที่เราไปเอาไดโดรเจนน่ะน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละมั้ง ใกล้เคียง
ตัวนี้ครับแข้งขาใหญ่โตเป็นวัวเข้าขุนนะครับปลดระวังแล้วครับ ราคาครับอาร์ต
63,000
63,000คือราคาที่ขายไปนะครับ สำหรับเข้าขุนครับพ่อพันธุ์ปลดระวัง ฮะ อ๋อมันห่วงตัวเมียนะเนาะ คึกคึกคึก ดูครับ มีเบอร์ด้วยนะครับ แต่ไม่รู้สัญลักษณ์ของฟาร์มอะไร โอเคครับผม ฝากติดตามไว้ด้วยครับราคาเริ่มมากันแล้วเริ่มขยับขยายกันบ้างแล้ว 3-4 เดือน3 เดือนกว่าๆที่ขาดรายได้กันไป ครับผมขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาววัวทุกท่านนะครับ ลัมปีสกินครับเจอวัคซีนก็จบครับผม วันนี้เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
เอาละ